ติดตั้งแผ่นอะคริลิก shinkolite KUNNAPAB by SCG พระราม2 กรุงเทพ ตัวอย่างผลงานติดตั้งแผ่นอะคริลิก shinkolite KUNNAPAB ในเขตพื้นที่พระราม2 จังหวัดกรุงเทพ โดยตัวแทนจำหน่ายและติดตั้งจาก SCG บ้านหลังนี้ใช้แผ่นอะคริลิกรุ่น heat cut ป้องกันความร้อน สีเขียว Noble Green รหัส N590 โดยติดตั้งเป็นหลังคากันสาดหลังบ้าน บ้านหลังที่ 2 ใช้แผ่น shinkolite รุ่น heat cut เช่นกัน โดยใช้สีฟ้า Royal Blue รหัส B703 สำหรับบ้านหลังนี้ทีมช่างหลังคาของเราทำการติดตั้งหลายจุดรอบตัวบ้าน เจ้าของบ้านที่สนใจติดตั้งหลังคา shinkolite KUNNAPAB ในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑล หรือต้องการซื้อแผ่นหลังคาและอุปกรณ์ไปติดตั้งเอง สามารถส่งแบบหลังคาให้ทางเราเพื่อประเมินราคาเบื้องต้น ทางเรามีคู่มือติดตั้งและมีเจ้าหน้าที่แนะนำการติดตั้งให้ค่ะ ติดต่อเราได้ที่เบอร์ 0955150600 LINE @KUNNAPAB ค่ะ